หลายๆภาคส่วนมาซอยดาวเฮ็ดบุญนะครับ ครับมีสองทางนะครับทางทิศเหนือทางใดก็ได้นะครับเด้อ มองสอยดาวนะครับ ครับ20 บาท พัดลมนะครับหม้อหุงข้าว ถ้าผู้เป็นเจ้าของ ที่จะมาเอาเป็นเจ้าของพัดลมเด้อเจ้าของพัดลมนะครับเจ้าของพัดลมหม้อหุงข้าวนะครับ 20 บาทนะครับ20 บาทถูกรางวัลนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่สองไหนะครับเปิดอยู่สองไหจังน้อยจะเปิดอยู่สี่นะครับช่วงนี้เปิดไปสองก่อนนะครับเด้อ20 บาทซื้อบัตรด้วยนะครับคณะกรรมการเพิ่นขายบัตรให้คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้องนะครับ20 บาททุกรางวัลนะครับรางวัลใหญ่ๆเฮาก็เอาไว้นะครับ เฮาเอาใส่ลงไปในไหนะครับ มีทั้งพัดลมหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ตักแค่นะครับยังพอเดี๋ยวออกเด้อครับแค่ กระติกน้ำกระติกน้ำนะครับกระติกน้ำใส่น้ำแข็งมีหลายเบอร์หลายไส้นะครับ จับได้แล้วก็เอาเบอร์ที่เจ้าของจับได้นะครับจับได้แล้วก็เบอร์เจ้าของที่จับได้นะครับจะบ่มีการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการเพิ่นกำหนดเบอร์ไว้นะครับ ทางคณะกรรมการกำหนดเบอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับขอเชิญครับ สอยดาวรุ่นจิ๋วหลายอีหลีครับปีนี้ <laughs> รุ่นจิ๋วนะครับรุ่นจิ๋วรุ่นน้อยนะครับพาลูกพาหลาน มาเบิงบุญเบิงงานมาวัดมาว่านะครับสืบสานวัฒนธรรมปีนี้ลูกหลานก็จะได้เบิงหมอลำนะครับ สมัยแต่ก่อนหมอลำก็จะลำ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเดี๋ยวนี้5 โมง 6 โมงลำเลยครับ กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับวัดศรีของเรานะครับมันก็เป็นลำไปเรื่อยๆแล้วย่อกองตึมตึมตึม